รอเดินช้าหน่อย
เน็กช้าๆหน่อยเน็กพี่เน็ก
เดินช้าหน่อยดูหลังหน่อย ดูหลังก่อนดูหลังก่อน ดูหลังก่อน แล้วลุงเสือไปไหนอ่ะ
คนผมที่กินเกี่ยวยาวครับ
คนไหนอ่ะ
คนนักร้อง
เสื้อดำเหรอ
นี่
ลุงเสือไปไหนอ่ะ
ครับพี่นี่ สวัสดีครับ ไปทางไหน
ซ้ายนะคะ
เขา
ออกซ้าย
ออกซ้ายนี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ปู่เสือแกจะออกแล้ว
รอคนนั่ง
ย่ามา
ตอนแรกแฟนเขาไม่รู้นะแต่ว่าเห็นผม